ในเรื่องของการปราศัยเมื่อวานนี้ที่พลเอกประยุทธ์ก็คือไปเปิดประตูสู่อีสานที่โคราชก็มีการเปิดนโยบายเรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยคือเพิ่มเป็น 1,000 บาทขณะที่ในพรรคของพลังประชารัฐก็คือเป็น 700 ก็กลายเป็นว่า2ลุงนี่ 1,700 ในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์นโยบายตรงนี้เรามีนโยบายอะไรบ้างที่จะเป็นจุดขายให้กับประชาชนนะคะ
ขอเรียนเรื่องปราศัยเมื่อคืนที่หาดใหญ่ก่อน
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ถือว่าเสียงตอบรับดีมาก
ค่ะ
แล้วก็มีการประเมินว่ามีผู้เข้าฟังการปราศัยเมื่อคืนเนี่ยไม่ต่ำกว่า 40,000 คนกว่า 40,000 คน
ค่ะ
นะครับ ซึ่ง อย่างน้อยที่สุด เราก็มั่นใจว่าจิตวิญญาณประชาธิปัตย์ ของคนสงขลาคนภาคใต้เนี่ยกลับคืนมา ซึ่ง ยิ่งทำให้เราตอกย้ำความมั่นใจว่าการเลือกตั้งเที่ยวหน้าที่จะมาถึงนั้น ประชาธิปัตย์จะได้รับเสียงตอบรับจากทั้งสงขลาคนภาคใต้มากขึ้นนะครับแล้วก็ จังหวัดสงขลาเราก็มีโอกาสที่จะได้
จังหวัด
สสครบทั้ง9เขตนะครับ ส่วนในเรื่องนโยบายผมคิดว่าก็มีทุกพรรคการเมืองก็มีนโยบายนะครับแต่สำหรับในส่วนประชาธิปัตย์เนี่ยนโยบายทั้งหมดเนี่ยเราจะคิดเราจะทำอะไรเราจะประกาศอะไรต้องเป็นเรื่องที่เราทำได้จริงแล้วก็อยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบ เพราะว่าประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจ ที่จะคิดอะไรขึ้นมาเพียงเพื่อให้ผ่านพ้นการเลือกตั้งครั้งนั้นไปแล้วเที่ยวหน้าต่อไปก็ไม่ต้องรับผิดชอบเพราะไม่มีพรรค ประชาธิปัตย์แล้วแต่ประชาธิปัตย์ไม่ใช่เรายังจะต้องอยู่ต่อไปเพราะฉะนั้นการจะคิดนโยบายอะไรการจะประกาศนโยบายอะไรต้องอยู่บนพื้นฐานที่นอกจากทำได้จริงแล้วต้องมีความรับผิดชอบต่ออนาคตด้วยเพราะเราต้องกลับมาพบประชาชนอีกประชาธิปัตย์ยังไงก็ยังอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ในเรื่องของตัวนโยบายที่ประกาศไปจึงเป็นนโยบายที่ถ้าเราเป็นแกนตั้งรัฐบาลเนี่ยเราสามารถที่จะทำได้จริงๆแล้วก็มานั่งดูตัวเลขอะไรทั้งหมดแล้วส่วนเรื่องที่พรรคนู้นพรรคนี้พรรคนั้นจะไปเกทับอะไรกันผมคิดว่ามันก็ ต้องเป็นความรับผิดชอบของพรรคนั้นๆว่าสุดท้ายแล้วมันจะทำได้หรือไม่แล้วก็สุดท้ายแล้วหลังจากประกาศแล้วต่อไปพรรคยังจะอยู่หรือไม่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าประชาชนก็ต้องติดตามนะครับ
แสดงว่านโยบายของพรรคประชาธิปัตย์นี้จะเน้นความยั่งยืนแล้วก็ไม่กระทบกับระเบียบการเงินการคลังของประเทศ
ก็ต้องอยู่บนพื้นฐานที่ทำได้ถ้าเราได้เป็นการตั้งรัฐบาลมีเสียงมากพอนะครับแต่ถ้า แล้วก็ในเรื่องวินัยการเงินการคลังเราก็มาดู ว่าเป็นอย่างไรได้ติดตามอยู่แล้วดูแล้วครับ
หลังจากค่ะ นโยบายเรานอกจากที่ออกมาทั้งในเรื่องของกองทุนชุมชนหมู่บ้านหมู่บ้านละ2 ล้านหรือว่าในเรื่องของการช่วยเหลือชาวประมงเราจะมีนโยบายอะไรออกมาอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ยังจะอันนั้นเป็นกรอบ ยุทธศาสตร์นโยบายสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติซึ่งที่ประกาศไปแล้ว8นโยบายส่วนใหญ่เป็นเรื่องของการสร้างเงิน
ค่ะ ค่ะ
ก็เน้น2เรื่อง1สร้างเงินให้ประชาชนกับ2สร้างเงินให้ประเทศ
ค่ะ
นะครับซึ่งส่วนใหญ่ ไม่ค่อยมีใครพูดถึงการสร้างเงินประเทศพูดถึงเรื่องการใช้เงินมากกว่าแต่ประชาธิปัตย์เน้นการสร้างเงินเพราะเราพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า4 ปีเนี่ยเราสร้างเงินให้ประเทศไม่ว่าจากการส่งออกการค้าชายแดนการหาเงินให้ประเทศเนี่ยเยอะแยะประกันได้ว่าถ้าประชาธิปัตย์เป็นแกนตั้งรัฐบาลนี่เราพร้อมที่จะหาเงินเข้าประเทศนอกจากการมาใช้เงินให้กับ คนตัวเล็กคนตัวกลางคนตัวใหญ่ต่อไปแล้วนะครับแต่ถัดจากนี้เนี่ยก็จะเน้นเรื่องการสร้างคน ซึ่งนโยบายสร้างคนเนี่ยก็จะประกาศต่อไปก็ตอนนี้ก็เตรียมไว้ 4-5 นโยบายแล้วก็จะได้ประกาศต่อไปนะครับยกตัวอย่างเช่น นโยบายในเรื่องของการที่เราจะ จัดอินเทอร์เน็ตฟรี1 ล้านจุด ทุกหมู่บ้านทุกห้องเรียน ที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะว่าเราต้องการมุ่งเน้นการสร้างคนทั้งคนในระบบการศึกษาที่จะต้องมีอินเทอร์เน็ตทุกห้องเรียนให้เข้าถึงองค์ความรู้ใหม่ๆนะครับแล้วเรียนในระบบ ดิจิทัลได้ระบบทันสมัยระบบ E ได้นะครับรวมทั้งให้คนในหมู่บ้านชุมชนทั้งส่วนตัวแล้วก็ในกลุ่มต่างๆสามารถที่จะเข้าถึงแหล่งข้อมูลแล้วก็ค้าขายออนไลน์ได้ต่อไปในอนาคตเพื่อสร้างเงินให้กับตัวเองนะครับแล้วเราก็สร้างคนให้กับประเทศผ่านระบบการศึกษาและการศึกษาตลอดชีวิตด้วยอันนี้จึงสำคัญทำไมต้องเน้นอินเทอร์เน็ตหมู่บ้านเนี่ย1 ล้านจุดนะครับ
1 ล้านจุดนี่คือแปลว่าตอนนี้ทั่วประเทศนี่ยังเหลืออีก1
ฟรี
ล้านหมู่บ้านที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมคะ
ก็หลายหมู่บ้านครับที่ยังไม่มีนะครับแต่เราก็จะทำให้มันครบทุกหมู่บ้าน
ถ้าสำรวจอ่ะ แต่ว่าเบื้องต้นนี่คือ1 ล้านจุด
ใช่ครับ
ค่ะต้นนโย
1 ล้านจุดนี่หมู่บ้านหนึ่งไม่ใช่จุดหนึ่งนะครับเพราะหมู่บ้านทั้งประเทศมีแค่
ค่ะ ค่ะ
70,000 กว่าหมู่บ้านเพราะฉะนั้นหมู่บ้านหนึ่งก็หลายจุดครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็ห้องเรียนทุกห้องเรียน
ก็คือ1 ล้านจุดนี่คือถ้างั้น1 ล้านหมู่บ้านไหมหรือว่าเป็น1 ล้านจุด
หนึ่งจุดหมู่บ้านหนึ่งก็หลายจุดครับ
อืม
ไม่ใช่จุดเดียว
แล้วที่ค่ะแล้วในนโยบายพวกนี้จะเปิดได้เมื่อไหร่คะเพราะแนวโน้มยุบสภาก็
ก็จะเปิด เร็วๆนี้ครับ
ก่อนยุบสภาใช่ไหมคะ
ก็ต้องก่อนอยู่แล้วครับก็จะเปิด
ค่ะเพราะว่าแนวโน้มเหมือนกับว่าไทม์ไลน์ที่ออกมาอย่างอาจารย์วิษณุเนี่ยไม่รู้ว่าตั้งใจหรือว่าต้องการหรือว่าเผลอก็เห็นไทม์ไลน์ชัดเจนว่ายุบสภาวันที่15 มีนาคมตรงนี้ก็ไม่เหนือความคาดหมายเหมือนกันเตรียมพร้อมไว้แล้วใช่ไหมคะพรรคประชาธิปัตย์
ก็ไม่เหนือผมก็ได้พูดในที่ประชุมใหญ่พรรคเมื่อ 2-3 วันไปแล้ว
ค่ะ
ว่าคาดว่าถ้าจะยุบก็คง 7-15 มีนาก็ประมาณนี้ครับมันก็ไม่หนีไปทางนี้เท่าไหร่
และยุทธศาสตร์การหาเสียงของพรรคประชาธิปัตย์ที่เน้นภาคใต้ต้องรักษาพื้นที่เดิมแล้วก็เพิ่มพื้นที่ใหม่เนี่ยในส่วนของภาคใต้จากนี้ไปในเรื่องของการลงพื้นที่นโยบายเปิดเวทีปราศรัยเรื่องนี้รูปแบบจะเป็นยังไงแล้วจะจากนี้จะเปิดจังหวัดไหนคะ
ก็คงจะมีหลากหลายรูปแบบ นะครับแล้วก็คงจะมีทีม กองกำลังสำคัญของพรรคหลายทีมที่จะลงพื้นที่ไปนะครับเช่นทีมหัวหน้าพรรค ทีมท่านชวนหลีกภัยทีมท่านบัญญัติทีมท่านเลขาธิการพรรคและท่านอื่นๆที่พร้อมที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนพรรคก็คงจะได้จัดทัพเดินลงพื้นที่อย่างสม่ำเสมอจนกระทั่งถึงวันเลือกตั้งนะครับแล้วก็สำหรับกำหนดเวลากำหนดการต่างๆสำคัญของพรรคในช่วงระยะเวลาสัปดาห์2สัปดาห์นี้ก็นอกจากเมื่อวานปราศรัยใหญ่ที่หาดใหญ่ ระดมพลทั้งจังหวัดสงขลาแล้วเนี่ยวันพรุ่งนี้ ทูตอเมริกันก็จะเข้าพบผมในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่พรรคประชาธิปัตย์ตอน 10 โมงเช้า ก็คงจะได้มีการหารือกันเรื่องประเด็นสถานการณ์
ทางการเมือง
การเมืองของประเทศสถานการณ์การเมืองระหว่างประเทศต่อไปนะครับ ถัดจากนั้นก็จะมีการจัดการ เปิดตัว แล้วก็ปราศรัยใหญ่ที่จังหวัดพัทลุงในวันที่ 4 มีนาคมแต่ว่าก่อนถึงวันที่ 4 วันที่ 1 กับวันที่ 2 ก็จะมีการ ผมจะลงไปจังหวัดพังงา จะไป ร่วมงานประเพณีปล่อยลูกเต่าที่ท้ายเมืองซึ่งเป็นงานใหญ่มากงานหนึ่งแล้วก็วันที่ 2 ก็จะจัด ประชุมสัมมนาสมาชิกพรรค ที่จังหวัดพังงาต่อไปนะครับแล้วก็ถัดจากนั้นก็เปิด
ที่พัทลุงวันที่ 4
ที่พัทลุงวันที่
แล้วหลังจากพัทลุงเหรอคะไทม์ไลน์ของพรรคไทย
4 ก็ยังมีอีกหลายหลายกิจกรรมครับขอเรียนให้ทราบเป็นระยะต่อไปนะครับ
โอเคค่ะ
ท่านครับในสัปดาห์หน้านะครับประชุมสภา 28 วันอังคารเนี่ยเป็นนัดสุดท้ายแล้วจะทิ้งทวนแล้วก่อนที่จะปิดสมัย เราได้กำชับสมาชิกไหมครับเพราะว่าจะมีกฎหมายพิเศษกพลก
ก็เรื่อง
กำชับแล้วครับกำชับว่าขอให้เข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงเพราะเราได้ทำดีมาตลอดประชาธิปัตย์เนี่ยให้ความสำคัญกับระบอบประชาธิปไตยรัฐสภาเพราะฉะนั้นสภาเนี่ยถือว่าเป็นกลไกสำคัญอีกกลไกหนึ่งนอกจากฝ่ายบริหารเพราะนั้นสมาชิกสภาผู้แทนต้องประชุมสภานะครับกำชับไปแล้วผมก็จะเข้าประชุมครับนะครับ ซึ่งวันที่ 28 จะเป็นวันสุดท้ายของสมัยประชุมด้วยเพราะนั้นจะประชุมหลัง 28 ไม่ได้แล้วสำหรับสมัยสามัญนี้แล้วก็เป็นสมัยสุดท้ายด้วยนะครับ
เรียก
ความเห็นท่านในถึงพลกที่จะให้ขยายเวลาการใช้กฎหมายไอ้อุ้มหายนะครับ ท่านมองกับยังไงกับภาพ
อันนั้นก็เป็นเรื่องที่วิปก็จะต้องไปคุยกันวิปรัฐบาลก็จะส่งสัญญาณมาว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
แต่ตรงนี้กฎพรกตัวนี้ถ้าสมมุติว่าสภาล่มมันไม่ผ่านเนี่ยมันก็คือจะกระทบกับรัฐบาลแต่การที่เราประกาศยุบสภาว่าจะมีการยุบสภาไว้แล้วตรงนี้ถือว่าไม่กระทบใช่ไหมคะ
ความจริงพระราชกำหนดเนี่ย ถ้าไม่ผ่านมันก็กระทบรัฐบาล
ค่ะก็ต้องแสดงความรับผิดชอบ
แต่บังเอิญว่ามันมาอยู่ช่
ยุบสภา
วงที่จวนเจียนจะหมดวาระพอดีประเด็นนี้ก็เลยอาจจะมีคนคำนึงถึงน้อยลง นะครับแต่ว่าจริงๆมันกระทบครับถ้าพระราชกำหนดไม่ผ่านนะครับ